บางคนก็สงสัยเนาะครับ ว่าเป็นหยังบ่าวโพดคือได้มาเฮ็ดงานอยู่เกาหลีนะครับเนาะ แต่ก่อนก็บ่าวโพดก็เฮ็ดงานอยู่กรุงเทพฯ นั่นล่ะครับ เฮ็ดงานอยู่กรุงเทพฯก็เงินเดือนหมื่นกว่า 20,000 เนาะครับพี่น้องเนาะ ก็มีทุนอยู่ก้อนหนึ่ง ก็เลยว่าอยากลองเฮ็ดธุรกิจนะครับ แต่เชื่อว่าหลายคนนะครับ อาจสิฮู้จักบ่าวโพดนะครับผม เพราะว่าบ่าวโพดเคยเฮ็ดแบรนด์ลูกชิ้นนะครับเนาะ บ่แม่นแบรนด์ลูกชิ้นพี่น้อง เป็นแฟรนไชส์ลูกชิ้นนะครับ ลูกชิ้นนึ่งนะครับผม ปอเป็นหนึ่งลูกชิ้นนึ่งนะครับผม นี่ครับ บ่าวโพดก็เคยขายแฟรนไชส์นะครับ คนที่เคยกิน สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องป้องปายสู่ผู้สู่คนครับ นำพาพี่น้องมาเข้าสู่บรรยากาศของการกินแซ่บๆ คือเก่าคือเดิมครับผม กับผมนะครับ บ่าวโพดพาแซ่บนะครับ มื้อนี้ครับได้เมนูมาฝากพี่ตอนน้องนะครับ นี่ครับผม ตำบักหุ่งนะครับ แล้วก็ลวกข้าวปุ้นเกาหลีเนาะพี่น้องเนาะ เมนูแบบบ้านๆ ครับ มื้อนี้ตำบักหุ่งเผ็ดๆ แกล้มกับนี่ครับ แคบหมูเนาะพี่น้องนะครับ แล้วก็สิมีผักบุ้งมานะครับผม ผักสลัดมานะครับ มีใบงามาจักหน่อย อันนี้ผักอิหยังบ่าวโพดก็บ่รู้จักคือกันนะครับนี่ เป็นผักเกาหลีนะครับ ผู้ลางคนบอกว่าคือจั่งผักปังบ้านเฮาพี่น้องนะครับ มาพี่น้องแซ่บๆ นำกันนะครับผม สำหรับคลิปนี้นะครับ กับเมนูแบบบ้านๆ เนาะพี่น้องเนาะ ตำบักหุ่งเผ็ดนะครับผม แล้วก็ข้าวปุ้นเกาหลีเนาะพี่น้องเนาะ ลงมือเลยเฮานะครับ แซ่บๆ นำกัน มาเด้อพี่น้องเด้อ แซ่บๆ นำกันกับบ่าวโพดนะครับ ขออนุญาตคำโปมก่อนเลยอันดับแรก แซ่บแฮงพี่น้อง จานห้องจังหน่อย มื้อนี้มีเอฟซีนะครับ มาเบิ่งฮอดหน้าจอ <laughs> โอ้ย อยากอายกินอยู่เด้พี่น้อง มานั่งเบิ่งนี่ครับ สองคนนี่ครับ สลอเสแลอยู่นี่นะครับพี่น้องเนาะ มาแม่มาออกกล้องนำกันไหม อยากอายกล้องว่าซั่นพี่น้อง นะครับ
กินไป
เพิ่นว่าคือจั่งผักปังบ้านเฮาพี่น้อง บ่าวโพดเคยกินแล้วนะครับ โอ้ เผ็ดพี่น้อง จักสิกินเบิดบ่วะนี่ผู้เดียว คุยคำใหญ่ๆ พี่น้องเนาะ เมนูแบบบ้านๆ มื้อนี้ ตำบักหุ่งเผ็ดๆ นะครับ น้ำปลาแดกนัวๆ นะครับผม ขออนุญาตคำปมนะพี่น้องเด้อ นี่ครับ จังหวะนี้มันต้อง หนึ่ง สอง
กินเป็นแต่แซ่บดีวะ พอกินแม่ กูถ่ายกินน้ำอยู่ กูถ่ายออกกล้องแม่
มาแม่
บ่ บ่ออกกล้อง
จักสิเบิดบ่เบิดดอกพี่น้อง ผู้ถ่ากินนำก็มีอยู่ว่าซั่นว่า <laughs> บอกมากินนำกันในกล้องก็บ่เอาว่าซั่น พี่น้อง บางคนก็สงสัยเนาะครับ ว่าเป็นหยังบ่าวโพดคือได้มาเฮ็ดงานอยู่เกาหลีนะครับเนาะ แต่ก่อนก็บ่าวโพดก็เฮ็ดงานอยู่กรุงเทพฯ แหละครับ เฮ็ดงานอยู่กรุงเทพฯก็เงินเดือนหมื่นกว่า 20,000 เนาะครับพี่น้องเนาะ คำปวมแฮง ซดน้ำจักบาด แฮง
น้ำลายไหล
ก็เฮ็ดงานอยู่กรุงเทพฯ 4 ปี 5 ปีนะครับ ก็มีช่วง 2 ปีที่แล้วนะครับ ก่อนโควิดสิเข้ามาเนาะ ช่วงพิษเศรษฐกิจ เศรษฐกิจบ่ดีนะครับ ผักนี่แซ่บแฮงพี่น้อง ผู้เขาเจ้าเคยกิน เขาเจ้าบอกว่าคือจั่งผักปังเกาหลีเนาะพี่น้องเนาะ บ่แม่นผักปังเกาหลี ผักปังบ้านเฮา บ่าวโพดก็บ่รู้จักชื่อมันคือกัน มันก็เด็กน้อยบ้านนอกเนาะพี่น้องเนาะ ก็ไปหาอยู่หากินนะครับ หาทำมาหากินอยู่ทางกรุงเทพฯนะครับ ก็เก็บเงินเก็บคำได้จักหน่อยหนึ่งนะครับผม ก็ไปออกรถออกลา ออกรถออกลาแล้วบัดทีนี้ก็มาเจอช่วงพิษเศรษฐกิจบ่ดีเนาะพี่น้อง แซ่บ ก็มีทุนอยู่ก้อนหนึ่ง ก็เลยว่าอยากลองเฮ็ดธุรกิจนะครับ แต่เชื่อว่าหลายคนนะครับ อาจสิฮู้จักบ่าวโพดนะครับผม เพราะว่าบ่าวโพดเคยเฮ็ดแบรนด์ลูกชิ้นนะครับเนาะ บ่แม่นแบรนด์ลูกชิ้นพี่น้อง เป็นแฟรนไชส์ลูกชิ้นนะครับ ลูกชิ้นนึ่งนะครับผม ปอเป็นหนึ่งลูกชิ้นนึ่งนะครับผม นี่ครับ บ่าวโพดก็เคยขายแฟรนไชส์นะครับ คนที่เคยกินน้ำจิ้มของบ่าวโพดนะครับผม รับรองนะครับผม อร่อย 100% นะครับ แซ่บแน่นอน อร่อย 100% นะครับผม กล้าการันตีได้เลยนะครับ ดูดฮอดนิ้ว โอ้ เผ็ดแฮงพี่น้อง มาพี่น้องเนาะ คุยใส่ข้าวปุ้นลองเบิ่งพี่น้อง ข้าวปุ้นเกาหลีนะครับผม เป็นแบบข้าวปุ้นแห้งๆ เนาะ เป็นแบบเส้นๆ แบบแท่งเหมือนกับสปาเกตตี้บ้านเรานะครับ ไม่ใช่บ้านเราสิ บ้านเราไม่มีสปาเกตตี้เนาะ นั่นแหละครับ ช่วงนั้นนะครับ บ่าวโพดก็ช่วงหยุด 75% นะครับ บ่าวโพดก็เฮ็ดงานโรงงานอยู่ บริษัทหนึ่งนะครับ ในกรุงเทพฯนะครับ บ่อยากเอ่ยชื่อนะครับผม มันก็มีช่วงจังหวะเวลาที่ว่าเศรษฐกิจบ่ดีเนาะแม่นเนาะ เฮาก็อยากผันตัวออกมามีอาชีพเป็นของเจ้าของ มีธุรกิจเป็นของเจ้าของนะครับ แต่ว่าเงินทุนเฮามันก็บ่สูงเนาะพี่น้อง ขออนุญาตเด้อพี่น้องเด้อ พอได้เปิดตลาดแล้ว ลูกค้าเพิ่นก็ติดใจนะครับ ติดใจอันที่จริงนะครับ ขายลูกชิ้นบ่ได้ขายแค่ลูกชิ้นนะครับผม มันบ่ได้ขายลูกชิ้นหรอกครับ มันขายน้ำจิ้มนะครับเนาะ บ่าวโพดก็กล้าการันตีได้นะครับว่าน้ำจิ้มซีฟู้ดของบ่าวโพดนะครับ แซ่บครับผม บ่เป็นสองรองไผแน่นอนนะครับ บ่เป็นน้ำตุงเลียงแน่นอนครับ เป็นน้ำเข้มข้นเลยนะครับผม ก็มีหลายคนครับทักมาขอสูตรจากบ่าวโพดนะครับ เดี๋ยวว่างๆ เดี๋ยวบ่าวโพดจะลงคลิปไว้ให้นะครับผม ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ ฝากติดตาม กดสั่นกระดิ่งให้ช่องน้อยๆของบ่าวโพดนำเด้อพี่น้องเด้อ โอ้ เผ็ด เผ็ดแฮงพี่น้อง ซดน้ำจักบาด แซ่บแฮงพี่น้องจ๋า ช่วงนั้นก็อยู่กับแฟนอยู่นะครับ บัดทีนี้ทางบ้านก็เลยบอกว่า ทางบ้านแฟนนะครับ บอกว่าไปหากินอยู่กรุงเทพฯ ชีวิตบ่ดีขึ้นนะครับ เพิ่นก็เลยบอกว่าแนะนำมาเกาหลีซะ เพราะมีเจ้าของมีภาระหนี้สินเนาะพี่น้องเนาะ ทุกคนก็มีภาระเบิดแหละนะครับเนาะ สิหลายสิน้อยก็แล้วแต่อยู่ที่ตัวบุคคลนะครับเนาะ จั่งบ่าวโพดก็มีภาระคือกันพี่น้อง ภาระของแต่ละคนมันบ่คือกันเนาะพี่น้องเนาะ บางคนมีลูกอะ อาจสิว่าหนักแหน่จักหน่อย บ่าวโพดบ่มีลูกนะครับ มีแต่ภาระหนี้สินทางงวดรถนะครับผม แล้วก็หนี้อีกเล็กๆน้อยๆ กระจอกกระแจกนะครับ ก็บ่ต้องอธิบายหลายนะครับ ก็คือว่า ก็ตัดสินใจมานะครับ มาเกาหลีนะครับ ก็เดินเรื่องเดินหยังมา ถ้าผู้ใดอยากรู้รายละเอียดนะครับ หลังไมค์นะครับ หลังไมค์ช่องบ่าวโพด ทักแชทมาได้นะครับ ติดต่อสอบถามเข้ามาได้ อาจสิแนะนำให้ได้บ่หลาย เผ็ดแฮงพี่น้อง แซ่บ
ไปประเทศอื่นดิ <laughs> เขาบ่ทันเปิด
แซ่บหลายพี่น้อง
ว่าเบิดพอดีแล้วกูว่า บ่ได้กินแล้วกูว่า
ได้กินอยู่ โอ้ แซ่บแฮงพี่น้อง เผ็ด ทั้งเผ็ดทั้งแซ่บนะครับ หน่อยนะครับ เป็นการเลิกการเลิกงานมานะครับผม นี่นะครับ มีเวลาจักหน่อยมาถ่ายคลิปให้พี่น้องเบิ่งนะครับ คิดฮอดพี่น้องนะครับ เพราะว่าบ่ได้ลงคลิปโดนแล้วนะครับ ช่วงนี้มีโอหลายนะครับผม ก็ต้องขอโทษขออภัยนำนะครับ สำหรับคนที่แบบว่า โอ้ย บ่าวโพดกินแซ่บแฮง กินเป็นตาแซ่บหลายว่าซั่นว่า เห็นไอ้เจ้ากินยามใด อยากกินนำเลยว่าซั่น โอ้ ขอโทษขออภัยหลายนะครับ ช่วงนี้บ่ค่อยมีเวลา โอ้ พี่น้อง เผ็ดแฮง ขี้มูกก็มา น้ำตาก็ไหลบัดทีนี้ เอาเด้อพี่น้อง บัดทีนี้ โอ้ย กินบ่เบิดนะครับ มีอันหมู่ถ้ากินนำอยู่ เดี๋ยวไปกินนำหมู่อีกเนาะพี่น้องเนาะ ขอปิดคลิปไว้ส่ำนี้นะครับ สำหรับมื้อนี้นะครับผม เดี๋ยวเฮาสิมาเว้ากันต่อนะครับ สำหรับคลิปหน้านะครับ เดี๋ยวสิมาเว้าเจาะลึกให้หลายกว่านี้นะครับผม สำหรับเรื่องราวชีวิตของบ่าวโพดนะครับ เป็นหยังคือได้มาเฮ็ดงานอยู่เกาหลีนะครับ เกิดอิหยังขึ้น ธุรกิจเป็นหยังคือเจ๊ง เป็นหยังคือล่ม กำลังสิไปได้ดี กำลังสิจดทะเบียนพาณิชย์นะครับ เอาไว้พ้อกันใหม่คลิปหน้านะครับผม สำหรับคลิปนี้นะครับ บ่าวโพดก็มีส่ำนี้นะครับ บ่าวโพดพาแซ่บนะครับ ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ เอาไว้พ้อกันใหม่คลิปหน้าพี่น้อง แซ่บแฮง เผ็ด เดี๋ยวจังใดนะครับ บ่าวโพดสิมาคุยรายละเอียดให้ฟังในคลิปหน้านะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับผม บ่าวโพดต้องขอลาไปก่อน สำหรับวันนี้ขอขอบคุณและสวัสดีครับ บ๊ายบาย